นั้นก่อนตายเทวดาพระพุทธเจ้าบอกเทวดาจะปรารถนาสามอย่างหนึ่งขอให้ไปสู่สุกติสองขอให้ได้ลาบสาลาบที่ได้แล้วเนี่ยขอให้ไม่เสื่อมไปนะอย่าให้เสื่อมจากลาบที่ได้ไดีแล้วนะภิกขุก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าอะไรคือสุกติของเทวดาเพราะเทวดามันก็สูงแล้วนะพระพุทธเจ้าบอกว่า การได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนในการไปสู่สุคติของเทวดานี่ดัะนั้นก่อนตายเทวดาจะปรารถนาอยากได้เป็นมนุษย์เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการห้าอย่างเสื้อผ้าอาพร์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉาผิวพรรณจะเศร้าหมองเงือจะไหลออกจากรักแร้เทวดาจะไม่ยินดีในที่ประอาดของตนไอ้เทวดาคนอื่นเห็นอาการเทวดานี่ไอ้นี่ตายแน่และมันมีอาการห้าละ ก็จะเข้ามาปลอบใจว่าขอให้ท่านไปสู่สุคตินะขอให้ท่านได้ราบนะขอให้ท่านตั้งมั่นในราบที่ได้ดีแล้วนะพิกุก็เลยถามไล่ทีละข้อว่าอะไรคือสุคติคือมนุษย์อะไรคือการได้ราบหลงบอกว่าการได้มามีศรัทธาในคําสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วนี้คือส่วนแห่งการได้ราบดังนั้นถ้าโยมไม่เคยได้ยินได้ฟัง พุทธวจนะหรือตถาคตาภาสิตาเนี่ยนั่นคือโยมยังไม่มีลาบเลยจัดเป็นคนตาบอดหรือตาบอดหนึ่งข้างเพราะโยมอาจจะได้หนึ่งข้างคือได้ภพกร,รัพย์ในมนุษย์แต่โยมจะไม่ได้อริยรัพย์เรียกว่ายังตาบอดหนึ่งข้างแต่ถ้าดมโยมได้ทรัพย์ของมนุษย์ด้วยได้ทรัพย์ของผู้เจ้าด้วยเรียกว่ายโยมเป็นผู้มีจกักคุดีตาดีสองข้างนะนี่พระเจ้าจะเปรียบเทียบไว้ ดังนั้นการได้ศรัทธาในคำสอนตถาคตเนี่ยชื่อว่าโยมได้ลาบและเป็นลาบที่ไม่มีใครแย่งได้ด้วยข้อที่สามคืออะไรพิกุถามพระพุทธเจ้าการไม่เสื่อมจากลาบที่ได้ดีแล้วคือการที่จะต้องไม่มีสมณะพรามเทพมารพรมหรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกจากพระเจ้าได้ เรามาเกิดบน,นโลกเนี่ยเดี๋ยวคนก็นแนะนําไอ้นี่แนะนําอันน้นแนะนําอันนี้ให้เราเขวจากพระพุทธเจ้าไ้เราไปวิ่งบูชานนบูชานี้วุ่นวายไปหมดเลยนิยมโดนดึงไปละใช่ไหมแต่โยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวไม่สนใจไม่มีใครดึงไปได้ศรัทธาของโยมไม่หวั่นไหวโยมก็กําลังเข้าสู่ความเป็นโสดาบันราะโสดาบันอย่างน้อยมีความมีคุณสมบัติสามอย่างละ และถาโยมเพิ่มสินให้อีกข้อหนึ่งโยมก็เป็น